บ้าเปล่าวะ อยู่ๆก็เข้ามาชัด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 แล้วก็ออกไปเอ้ย อัวกับพุ่มกลับเหมือนกันนะเว้ย
มึงบอกอะไร
ฮะ
บอกอะไร
เออคือผมบอกว่าผมไม่อยากถูกจับอะครับ
แล้วหรือทำหนังอาทำไม
หนังอะไรครับ
ยังมีหน้ามาทำหนังอาอะไรหนังโป๊ะ
ว้ายคุณจ่าครับพูดมาได้หนังโป๊เขาเรียกหนังอีโรติกแบบอาเบาๆครับ
ลักษณะมึงนี่อาเอาเองนี่
อ้ายตายแล้วคุณจ่าเอาอะไรมาพูดไม่นะ
กูเพิ่งเล่น ฮะ
จ่าทำร้ายร่างกายผมทำไมครับผมมีพ่อมีแม่มีลูกนะครับ
กูอยากจะตบโชว์พ่อโชว์แม่มึงเหลือเกิน
อ้าวจ่าพูดงี้ก็ไม่ถูกนี่
ถ้าพ่อแม่มึงรู้ว่ามาทำงานแบบนี้เขาจะเสียใจแค่ไหน
ผมทำหนังไททานิกที่ผมผิดด้วยเหรอ
กูไม่เห็นมีเรืออะไรสักลำอยู่บนโซฟามีฉีกทุลงทุเรียนไททานิกเหรอ
จ่าแน่จริงแล้วก็ อีกทีสิ จ่า
ทำไม
อีกทีสิ
ไม่เห็นยาก
จ่า
ทำไม
ผมเข้าใจจ่าเป็นคนเชื่อคนง่ายด้วย
ที่กูได้ข้อมูลมานะ
ข้อมูลอะไรจ่า
เด็กร้านคาราโอเกะมึงยังหลอกมาถ่ายทำหนังปูยี่ปูยำ
โอ้ยเด็กร้านคาราโอเกะหน้าตาจะก็ศพเป็ดอย่างนั้นเลยเหรอผมจะทำเหรอ
ขนาดศพเป็ดมึงยังไม่เว้งนี่มึงพักหนีมาเที่ยวหรือเปล่าวะ
ใครพระไม่ใช่ฮะนี่ตัดทรง skinhead ครับ
ใช่หรือเปล่ามึงโดนสองกระทงเลยนะเว้ยเนี่ย
ไม่ใช่พระครับพระมีคิ้วได้ไงครับ
นี่ถ้าเป็นสัวเถานะมึงโดนประหารชีวิต
ชอบเอากฎหมายที่นู่นมาอ้างที่นี่จริงๆแน่จริงมึงก็ขับไปสัวเถาสิวะ
แต่กูต้องเอามึงเข้าคุกซะก่อนมึงจำคำพูดกูไว้
ยังเลย
ยังอะไร
ยังไม่เปลี่ยนข้างมาตีข้างนี้อีก
ข้างนี้ใช่ไหมเข้าใจมึงหรือยัง
<laughs> จ้า แล้วเจอที่ศาล
กูรอถึงถึงวันนั้นกูอยากเจอวันนี้มากๆ
เคยไปไม่ศาลไคฟง
ตลกอีกแล้วตลกอีกแล้วสังไข่ฟองมาอยู่แถวบ้านกูอย่างมึงไม่มีอาฆาตเคียงบินที่จะไปสังไข่ฟองหรอกเว้ย จังเจ้านี่ซีกูหวังเฉามาหังนี่เพื่อนกูผู้ส่งความยุติธรรมเป่าบุงจิ้งนี่เบียดกันมาสมัยนั้นกูเกือบได้เป็นผู้ว่าแล้วถ้าเป่าบุงจิ้งไม่ได้เป็นสักกล่องมึงเจอกูแน่ ฮะ ตัวเถามึงไต้อยู่ตัวเถามึงไต้
เฮีย บ้าทั้งลูกพี่ลูกน้อง เฮียนี่ก็บ้าเป่าบุญจิ้นโถ่ไอ้ควายมึงเกิดทันนะเป่าบุญจิ้นนะนี่เถอะ
พบกับความสนุกสนานหลายรูปแบบ
มีทั้งหนังมีทั้งตลกมีทั้งรายการให้ท่านได้มีความสุขกันตลอดเวลาเลยนะครับใครอยากมีความสุขใครอยากมีรอยยิ้มเข้ามาชมกันได้เลยนะฮะที่ Rightcomedy
ใครอยากได้เสียงหัวเราะ
ต้องมาที่นี่แฟนเพจครับ Rightcomedy
กดไลค์กดแชร์
Rightcomedy สุดยอดเลยลูกเพีย